อะไรเนี่ย เอาอะไรวะได้ศูนย์เฉย ตามบทกูต้องโดนตัดเพื่อน ไปดีกว่า กูรู้มึงจะตัดเพื่อนกู
ใช่รู้ก็ดี
เคงั้นตายซะ ไปหาเพื่อนใหม่ดีกว่า ถ้าจำไม่ผิดต้องมีคนมาชวนกูเข้ากลุ่ม
นี่นายสนใจเข้ากลุ่มเราไหม
นั่นไงว่าแล้ว
สรุปสนใจไหม
สน
พวกเกเกฉันขอเชิญคนเข้าได้ปะ
ได้
ได้
@Jessica_17, @DataJonh_555.
สวัสดีนะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ผมมีอะไรจะบอก
ว่าไงเหรอ
กูเกลียดพวกมึงอะ ตายซะ ตีลังกายิง ไปละ